เอ้าคุณแม่ เมื่อกี้ ปีรู้สึกว่า คนที่นั่งรถออกไปใช่แม่นุชหรือเปล่าคะ คิ้วงามขมวดมุ่นเข้าหากัน รอฟังคำตอบ พร้อมกับหย่อนตัวลงนั่ง ในห้องครัวเล็กกระทัดรัดของตัวบ้าน <laughs> ใช่ค่ะ ลูก แม่นุชแวะมาคุยธุระกับแม่สักพักใหญ่ๆแล้ว เห็นถามหาหนูอยู่เลย แม่ก็เลยบอกว่า หนูน่ะ ออกไปเจอเพื่อน แม่นุชก็เลยไม่รอ เสร็จธุระกับแม่แล้วก็ออกไปเลย เห็นว่ามีประชุมใหญ่ที่โรงพยาบาลนะลูก เรื่องเคสผ่าตัดอะไรก็ไม่รู้ แม่ก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ บังออนวางมือจากการเช็ดทำความสะอาดแก้ว เมื่อเธอรู้สึกว่าใบสุดท้าย สะอาดเป็นที่น่าพอใจแล้ว ก่อนที่จะพาตัวเองเดินเข้าไปใกล้ ลูกสาวสุดที่รัก ก้มลงหอมแก้มนวลใสของลูกรัก ฟอดใหญ่ หย่อนตัวลงนั่งตรงข้าม โดยมีโต๊ะเล็กๆกางกั้น อืม คุณแม่ แม่นุชมีธุระอะไรกับคุณแม่ล่ะคะ ถึงขนาดต้องนั่งรถมาหาคุณแม่ถึงบ้านแล้วนะคะ คิ้วงามยังไม่คลายปมออกจากกันอย่างชวนสงสัย <laughs> ไว้ว่างๆ แม่จะเล่าให้ฟังแล้วกันนะคะ เหนื่อยไหมลูก ทานข้าวเที่ยงกับเพื่อน อร่อยไหม เป็นไง เพื่อนที่นัดไว้ได้เจอกันอยู่ใช่ไหมลูก บังออนเปลี่ยนเรื่องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของลูกสาว ด้วยไม่อยากตอบคำถามไปมากกว่าที่ลูกสาวต้องการ ค่ะคุณแม่ได้เจอค่ะ จันฉายยังฝากความคิดถึงคุณแม่มาอยู่เลย เห็นบอกว่าถ้าวันหลังปีได้หยุดอีก จะมากราบคุณแม่ที่บ้าน พร้อมมาขอให้คุณแม่ทำกับข้าวอร่อยๆให้ทานด้วยค่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็จะมานอนค้างกับปีที่นี่เลย เพราะว่าวันนี้เราสองคนคุยกันยังไม่จุใจเลยค่ะ รอยยิ้มพรายหวานกระจ่างออกมาอย่างเต็มหน้าเมื่อคิดถึงคำพูดของเพื่อนรัก วันนี้คุยกันยังไม่จุใจเลยค่ะ เห็นว่าต้องรีบไปขึ้นเวร เพราะที่โรงพยาบาลมีประชุมด่วน สเกจดูลของตารางเวรก็เลยปรับเปลี่ยนแบบกระทันหันนะคะแม่ ปีก็เลยกลับบ้านก่อนที่บอกแม่ไว้นะคะ อืม ก็ดีแล้วล่ะลูก หนูก็จะได้พักผ่อนบ้าง และแม่ก็อยากจะอยู่กับหนูให้นานกว่านี้หน่อย สองเดือนมานี่ แม่คิดถึงหนูมากเลย ถึงแม้นช่วงที่หนูเรียนอยู่จะต้องออกไปฝึกงาน ที่ต่างจังหวัดอยู่บ่อยครั้ง แต่แม่ก็ยังไม่ชินที่ต้องได้อยู่ห่างหนูอยู่เดียลูก ดื่มน้ำเย็นๆหน่อยไหมลูก เดี๋ยวแม่ดูแลให้ เอ่ยถามลูกสาวออกไป เหมือนเพิ่งนึกขึ้นได้ว่า ลูกรักเพิ่งกลับมาถึงบ้านเหนื่อยๆ <laughs> ไม่ละค่ะแม่จ๋า ปีเต็มที่มาแล้วค่ะ นัดกับจันฉายที่ร้านกาแฟ คุยกันเพลิน พอรู้ตัวอีกที ปีดื่มกาแฟไปทั้งสามแก้วนะคะ ตอนนี้ตรึงไปหมดเลย ตาเนี่ยยิ่งแล้วใหญ่ แทบจะกระพริบไม่ได้เลยล่ะค่ะ เอาเป็นว่าปีขอตัวไปอาบน้ำเพื่อขับไล่คาเฟอีนออกจากร่างกายสักหน่อยนะคะแม่ แล้วปีจะลงมาคุยเล่นด้วยค่ะ สงสัยคืนนี้คงหลับตาไม่ลงจนถึงเช้าแน่เลยค่ะ ถ้าฤทธิ์ของคาเฟอีนไม่ลดลงนะคะ เสียงใสหวานตอบกลับมารดาอย่างไม่ค่อยจริงจัง <laughs> เอาเถอะค่ะ ลูกจ๋าไปเถอะ สบายตัวแล้วค่อยลงมาคุยเล่นกับแม่ รอยยิ้มระมุนผุดขึ้นบนใบหน้าที่สุดแสนจะอบอุ่นนั้น สิ่งไหนที่จะทำให้ลูกสาวสุดที่รัก มีความสุข บังออน เธอรู้ดีว่า เธอจะไม่รั้งรอ แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว เพราะเธอรู้ดีว่าชีวิตของเธอที่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ในโลกใบใหญ่ใบนี้ได้ จะไม่มีความหมายเลย ถ้าปราศจากลูกสาวสุดที่รักคนนี้ เมื่อได้นั่งอยู่คนเดียว บังออนก็หวนคิดถึง ธุระที่เพื่อนรัก มาหาเธอในวันนี้ การมาของเพื่อนรักบอกเล่าเหตุการณ์หลายๆอย่างให้เธอได้รับรู้ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์ของลูกสาวที่มีต่อผู้ป่วยที่อยู่ในความดูแล บังออนเพิ่งรู้ว่า ความสัมพันธ์มากกว่าผู้ป่วยและพยาบาล แรกๆเธอก็วิตกกังวล และเป็นห่วงอย่างมาก ที่ได้รับรู้ข่าวถึงความสัมพันธ์นั้นจากเพื่อนรัก แต่พอได้รับฟังคำอธิบาย ของเจ้านายของลูกสาวแล้ว จะว่าไปก็เป็นเจ้านายของเพื่อนรัก ต่ออีกทีหนึ่ง ว่าเด็กสองคนตกลงคบหาดูใจกัน โดยที่ไม่สะดวกจะเปิดเผยความสัมพันธ์ให้ใครได้รับรู้ และหลานสาวสุดที่รักของตัวบ้าน กลับเป็นฝ่ายมาขออนุญาตดูใจกับลูกสาวของเธอ ด้วยไม่อยากปิดบังในความสัมพันธ์นั้นอีกต่อไป แต่ลูกสาวของเธอกลับไม่สะดวกใจที่จะให้ใครได้ล่วงรู้ถึงความสัมพันธ์นั้น ยังผลให้ประมุขของตัวบ้านต้องถอดสังขารมาหาเธอในวันนี้ แจกแจงเหตุผลต่างๆให้ได้รับรู้ และพยายามพูดหวานล้อมเหตุผลร้อยแปดให้เธอคล้อยตาม ถึงความสุขที่ลูกสาวจะได้รับ ถ้าหากเธอยอมรับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่ คำพูดของเพื่อนรัก ยังก้องอยู่ในโสตประสาทให้ได้คิด นี่เยออน ปัจจุบันเรื่องของเพศทางเลือก มันไม่ใช่เหตุผลใหญ่ของชีวิตอีกต่อไปแล้วนะ หัวใจที่คนรักมีต่อกันต่างหากคือสิ่งที่สำคัญ บางทีแกอาจจะยังไม่คุ้นชินกับคำว่า แอล จี บี ที คิว พลัส เพราะคำศัพท์ที่หลายๆคนใช้เรียกนี้ มันเป็นสิ่งที่ ออนอาจจะยังไม่เคยคุ้นชิน ออนจ๋า ปัจจุบันนี้ กลุ่มคน แอล จี บี ที คิว พลัส เป็นที่ยอมรับในสังคมปัจจุบันมาก ถึงแม้นว่า กฎหมายจะยังไม่ยอมรับ บัญญัติสิทธิต่างๆ อย่างชัดเจนน่ะ และนุชก็อยากบอกให้ออนรู้ว่า ถึงแม้นกฎหมายจะไม่เท่าเทียมกับกฎหมายปัจจุบัน แต่ความเป็นจริงแล้ว กลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ไม่เคยทำความเสื่อมเสีย ให้สังคมถดถอยลงไปเลย บางทีคนกลุ่มนี้กลับเป็นกระบอกเสียงให้กับองค์กรต่างๆมากมาย เป็นแรงขับเคลื่อนในสังคมของเราในหลายๆเรื่องเลยแหละ นุชขอรับประกันเลยนะออนว่า ลูกสาวของออนเป็นคนในกลุ่มนั้น และไม่เคยเลยสักครั้งที่หนูปีของเราจะทำตัวเองให้เสื่อมเสีย รับผิดชอบทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายเป็นอย่างดี หนูปีเต็มที่ทุกครั้งในการทำงานน่ะ ออน รวมถึงการดูแลผู้ป่วยที่นุชเองเป็นคนแนะนำให้ด้วย แต่เหตุผลที่ออนจะได้รับรู้ต่อไปก็คือ หนูปีรักชอบอยู่กับผู้ป่วยที่หนูปีดูแลอยู่น่ะ ซึ่งนุชรู้ดีว่าหนูปีคงไม่กล้าที่จะบอกความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นให้กับออนได้รู้อย่างแน่นอน เราเองเป็นต้นเหตุของหลายๆเรื่อง จึงต้องออกตัวเพื่อมารับผิดชอบในความสัมพันธ์ของเด็กทั้งสอง ออนจะตำหนิเราก็ได้นะ แต่นุชอยากอยากจะให้ออนได้รู้เอาไว้ว่า ความรักเป็นสิ่งสวยงาม แม้มันจะเกิดขึ้นกับเพศสภาพแบบไหนก็ตาม ความรักมันก็ยังสวยงามเสมอ ที่นุชมาวันนี้ก็คือ นุชอยากมาอธิบายถึงความสัมพันธ์ของเด็กทั้งสอง ให้ออนได้รับรู้น่ะ และยอมรับเปิดใจในความรักของลูกสาวในครั้งนี้ ถึงแม้นว่ามันจะเป็นความรักระหว่างเพศเดียวกันก็ตาม นงนุชมองหน้าเพื่อนรักด้วยรู้สึกหวั่นๆในหัวใจ ว่าจะเข้าใจสิ่งที่เธออธิบายหรือไม่ นุชรู้ ถ้าจะให้หนูปีบอกออนตรงๆเลย ก็คงไม่กล้า เพราะกลัวว่าออนจะเสียใจน่ะ รวบมือของเพื่อนรักมาไว้ในอุ้งมือ เพื่อหวังส่งถ่ายความเห็นใจ กับข่าวใหม่ที่เธอได้รับรู้ในรสนิยมความรักของลูกสาว ออนจ๋า นุชอยากให้ออนได้คิดนะคะว่า หัวอกของความเป็นแม่นั้น ไม่มีสิ่งไหนจะมีค่าไปมากกว่าความสุขของลูก ที่เราได้เลี้ยงหรือฟูมฟักมา และวันนี้คุณหญิงจรูนรัตน์ เจ้านายของเรา และ เป็นเจ้านายของหนูปีอีกทีหนึ่ง ท่านขอให้นุช พาท่านมาพบออน เพื่อหวังอธิบายความจริงใจ และความมั่นใจ ของหลานสาวของท่าน ว่าจริงจังกับลูกสาวของออนมากแค่ไหน เจ้าของบ้านกระพริบตาขึ้นลงปริบๆด้วยยังไม่สามารถปรับความรู้สึก ให้รับรู้ ในสิ่งที่เพื่อนรักอยากให้รู้ ค่ะท่าน เชิญค่ะ เลขาผู้รู้ใจ เดินออกห่างเพื่อเปิดทางให้เจ้านาย พูดคุยกับเพื่อนรัก <laughs> ขอบคุณมากนะคุณนุช ที่กล่าวเปิดทางได้ดีมากเลย ถ้าเกิดว่าการเจรจาในครั้งนี้สำเร็จไปได้ด้วยดี ฉันจะมีโบนัสให้อย่างงามเลยล่ะ จนคุณนุชคิดไม่ถึงเลย รอยยิ้มสุดแสนอบอุ่นส่งถ่ายให้เลขาคู่ใจ อย่างจริงจัง ก่อนที่จะนั่งลงข้างๆคนที่นั่งทำหน้าตื่นๆจนชวนน่าสงสาร เอาล่ะคุณออน ฉันคุณหญิงจรูนรัตน์ ขออนุญาต พูดทาบทามลูกสาวของเธอให้กับหลานสาวของฉัน ที่มาในวันนี้ก็เหมือนว่ามาปรึกษาเธออีกทีหนึ่ง สำหรับรายละเอียดต่างๆของครอบครัวของเธอ ฉันได้สอบถาม กับคุณนุชเธอแล้ว ก่อนอื่นฉันขอบคุณเธอมาก ที่เลี้ยงดูหนูปีให้เป็นเด็กดีได้ขนาดนั้น หนูปีเป็นคนมุ่งมั่นใส่ใจในหน้าที่แถมเป็นเด็กวัยรุ่น มีกิริยามารยาทที่ดี ทำอะไรก็รู้จักกาลเทศะ กิริยาที่แสดงออกมา ก็เต็มไปด้วยความนอบน้อมอ่อนหวาน ถูกใจฉันยิ่งนัก และฉันคุณหญิงจรูนรัตน์ที่มาในวันนี้ ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ ฉันมาเพื่อทาบทามลูกสาวของคุณบังออน ให้มาเป็นหลานสะใภ้ และให้แต่งงานกับหลานสาวของฉัน ซึ่งหลานสาวของฉันเป็นผู้ป่วย ที่หนูปีไปช่วยดูแลเมื่อสองเดือนที่แล้ว ฉันยอมรับว่าตลอดระยะเวลาสามปีที่ผ่านมา ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะมีพยาบาลคนไหนสามารถดูแลหลานรักของฉัน ได้เกินหนึ่งเดือนเลยแม้แต่คนเดียว ส่วนมากจะอยู่ได้ไม่กี่วันก็มักจะมาขอลาออก จากหน้าที่แทบทุกคน แต่หนูปีลูกสาวของเธอกลับต่างไป นอกจากจะ สามารถดูแลวันหลานสาวของฉันได้ดีแล้ว หนูปีกลับเป็นแรงบันดาลใจให้กับวันอีกต่างหาก ให้สามารถ พาตัวเองออกจากอดีต ที่สุดแสนจะเจ็บปวด ให้กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ยังผลให้สภาพร่างกายที่ฉันคิดว่าคงไม่มีหวัง ที่จะกลับมาเป็นปกติได้อีกครั้ง แต่พอหนูปีก้าวเข้ามาในครอบครัวของฉัน สิ่งที่หนูปีทำ ทำให้ร่างกายของวันแข็งแรงขึ้นเป็นอย่างมาก หนำซ้ำยังกลับฟื้นและพร้อม ที่จะมีโอกาส หายขาดได้อย่างที่คณะแพทย์ได้ลงความเห็นไว้ ที่ฉันมาในวันนี้ นอกจาก จะมาสู่ขอหนูปีให้กับหลานสาวของฉันแล้ว ฉันก็อยากจะขอร้องคุณบังออนด้วยว่า อย่าเพิ่งเล่าเรื่องนี้ให้กับหนูปีฟัง เพราะ มณีวันหลานของฉันเขาขอมา คุณย่าจ๋า ถ้ายังไงซะ เอาไว้ให้วันเองเป็นคนบอกเรื่องนี้กับคุณปี อย่างน้อยวันจะได้แน่ใจว่า คุณปีจะได้รับรู้ถึงความจริงใจของวันจริงๆ นั่นคือคำพูดของหลานรัก ที่ได้ขอร้องมา ซึ่งผู้เป็นย่าก็รับรู้และเข้าใจดี ถึงวัตถุประสงค์เหตุผลของหลานรัก แค่สามวันที่ไกลห่าง หลานสาวสุดที่รัก ก็ถึงกับ กินไม่ได้นอนไม่หลับ จนเป็นเหตุให้ตัดสินใจทำอะไรในวันนี้ เอาเป็นว่าถ้าคุณออนตกลงอย่างที่ฉันร้องขอ หนี้สินที่คุณออนมีอยู่กับธนาคาร ฉันคุณหญิงจรุนรัตน์ ขอชดใช้หนี้ทั้งหมดให้กับเธอ เพื่อแลกกับการเปิดโอกาสให้เด็กทั้งสองได้คบหาดูใจกัน และ ถ้าเป็นอย่างที่ฉันคิด เด็กสองคนตกลงปรงใจแต่งงานกันจริงๆ ฉันขอยกสินสอดทองมั่นให้คุณบังออน อีกเท่าหนึ่ง ของหนี้สินทั้งหมด ที่คุณมีอยู่กับธนาคารอีกเท่าตัว ข้อเสนอของแขกเจ้าของบ้านทำเอาคนฟัง ตาเบิกโพลงขึ้นมาแทบทันที ด้วยไม่คาดคิดว่าสิ่งที่เธอได้ยินจะเป็นความจริง เออ คุณบังออน ข้อเสนอที่ฉันให้ คุณบังออน คงไม่คิดว่าน้อยเกินไปหรอกนะ ดวงตาเล็กเลียว หลีมองคนตรงหน้าอย่างหวังคำตอบ เออ เออ ไม่ ไม่ ไม่ค่ะท่าน ไม่ ไม่น้อยไปค่ะท่าน ดิฉันยอมรับว่าตกใจอย่างมากกับข้อเสนอที่ท่านได้ให้กับดิฉัน แต่ ท่านคะ หนี้สิน ที่ดิฉันมีกับธนาคาร มันไม่ใช่น้อยๆเลยนะคะ ตั้งสิบล้านนะคะ แล้วถ้าเกิด ลูกปีและหลานของท่านแต่งงานกันจริงๆ ท่านจะให้ค่าสินสอด อีกเท่าตัวเลยเหรอคะ รวมๆแล้วตั้งยี่สิบล้านเชียวนะคะ มัน ไม่ใช่น้อยๆเลยค่ะ เสียงหวานสั่นเครือเมื่อพูดถึงจำนวนเงินที่มากมายมหาศาล ที่เธอไม่เคยคิดมาก่อนว่าในชีวิตนี้จะได้สัมผัสกับเงินจำนวนนั้น อืม ก็ตามนั้นแหละ ฉันพูดคำไหนคำนั้น ถ้าเกิดเด็กสองคนไปต่อกันได้จริงๆ ขอแค่เธอเปิดโอกาส ให้ลูกสาวคบกับหลานสาวของฉันเท่านั้น หนี้ของเธอที่มีอยู่กับธนาคารก็จะหมดไปด้วย และถ้าทั้งสองแต่งงานกันจริงๆ สินสอดฉันก็ให้อีกเท่านึง อย่างที่เธอเข้าใจนั่นแหละ เอาเป็นว่า ให้คุณนุชเป็นพยานเลยแล้วกัน หนี้สินที่เธอเคยมีกับคุณนุช ฉันก็จะเป็นคนชดใช้ให้แทน เธอจะได้ไม่ต้อง มีเรื่องให้ต้องคิดหนักใจอีกแล้ว เอาล่ะ ที่ฉันเสนอมา ทุกอย่างในวันนี้ ก็แค่อยากจะให้เธอได้คิด และ ไม่ปิดกั้นหัวใจของลูกสาว ยังไงเราก็โตๆเป็นผู้ใหญ่กันหมดแล้ว พูดมากก็รังแต่จะเสียเวลา ฉันขอสรุปอย่างที่ฉันพูดเลยแล้วกันนะ เอาล่ะ เห็นจากสภาพของเธอในวันนี้แล้ว เธอคงตกใจเป็นอย่างมาก กับสิ่งที่ฉันเสนอไป วันนี้ฉันจะยังไม่เอาคำตอบ ถ้าเธอคิดเห็นประการใด ก็ฝากบอกคุณนุชไปให้ฉันรับรู้อีกทีหนึ่งก็แล้วกัน เสร็จธุระแล้ว งั้นวันนี้ ฉันขอตัวก่อนแล้วกัน ไปเถอะคุณนุช เราไปกันเถอะ ค่ะท่าน วาระของการประชุมในวันนี้ ก็คือเรื่องการผ่าตัดใหญ่ของคุณวันเธอนะคะ อืม โอเค งั้นเราไปกันเถอะ ค่ะ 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 ค่ะท่าน และทุกคนก็พร้อมในที่ประชุมแล้วล่ะค่ะ ถ้าท่านไม่มีอะไรจะอธิบายกับแม่ออนแล้ว เราก็ไปกันเถอะค่ะ เชิญค่ะท่าน เลขาคู่ใจกวีกวาดนำทางให้เจ้านายไปขึ้นรถหรูที่จอดรออยู่อย่างรู้หน้าที่ เพราะเธอรู้ดีว่าเวลาแต่ละนาทีของเจ้านายมีความหมายสักแค่ไหน บังออนเพื่อนรักได้แต่ทำหน้างงๆหลังจากทำความเคารพล่ำลาแขกของตัวบ้านอย่างมีมารยาท ยายออน เดี๋ยวตอนเย็นฉันจะโทรศัพท์มาหาอีกทีนะ ไว้เราค่อยคุยกันเรื่องนี้อีกทีนึงนะแก ฉันไปก่อนละท่านรออยู่ จบประโยค ร่างบางก็ตัวปลิว ขึ้นรถไปนั่งในตำแหน่งที่คุ้นชิน ด้วยรับรู้ว่าภารกิจที่หนักอึ้งของช่วงวันที่เธอจะต้องเผชิญว่ามีมากแค่ไหน พูดไปแล้วเพื่อนรักของเธอก็น่าตลก ได้แต่ยืนทำหน้างงๆ อยู่กับเหตุการณ์ที่ยังตั้งตัวรับไม่ทัน คุณแม่ คุณแม่คะ คุณแม่กำลังคิดอะไรอยู่คะ แล้วที่ปีถามว่าแม่นุชมาหาคุณแม่มีธุระอะไร ถ้ามีธุระกับปี ทำไมไม่โทรมาหาปีเองล่ะคะ <laughs> ไม่หรอกค่ะลูก แม่นุชไม่มีธุระอะไรกับลูกหรอก ก็แค่แม่นุชแวะมาดูว่าทำไมหนูยังไม่กลับไปทำงานที่บ้านของคุณหญิงท่านอยู่อีกนะคะ เห็นกลับมาที่บ้านได้หลายวันแล้ว เลยแวะมาดูว่าหนูมีปัญหาอะไรหรือเปล่าก็เท่านั้น ไปเถอะ หนูมาเหนื่อยๆไปอาบน้ำอาบท่า พอถึงเวลาอาหารเย็นค่อยลงมา เดี๋ยวแม่ทำกับข้าวที่หนูชอบไว้ให้ทานนะลูก แจกแจงกับลูกสาวออกไปอย่างหวังเปลี่ยนเรื่องคุย <laughs> ค่ะแม่โอเคค่ะ คุณแม่น่ารักที่สุดเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวปีขอตัวไปอาบน้ำก่อนเลยแล้วกันนะคะ เย็นนี้น้ำหนักตัวต้องเพิ่มอีกหลายกิโลแน่เลย เพราะว่ากับข้าวที่แม่ทำให้ทานมีแต่ของอร่อยๆทั้งนั้น นี่ก็สามวันแล้วที่ปีอยู่ทานข้าวฝีมือแม่ แม่ทำอะไรให้ทาน ทุกอย่างปีไม่รู้สึกเบื่อเลยค่ะ อืม ปากหวานจังเลยนะ ลูกสาวของแม่ ไปขึ้นไปอาบน้ำอาบท่าได้แล้ว เดี๋ยวค่อยลงมา ทานข้าวเย็นกับแม่ รอยยิ้มพรายหวานกระจ่างอยู่เต็มดวงหน้า มองตามหลังลูกสาวสุดที่รักกำลังเดินขึ้นไปชั้นบนของตัวบ้าน